แข่งขันนะครับตรัง Music Award 2019 นะครับก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับในวันนี้นะครับ ซึ่งยังเหลือวันพรุ่งนี้นะครับเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับของรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ และยังเป็นการแข่งขันของรุ่นประชาชนทั่วไปนะครับ ทั้งในจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ซึ่ง ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ การแข่งขันดีๆแบบนี้นะครับ ให้ ทาง เด็กนะฮะแล้วก็เยาวชนคนทั่วไปนะได้มาโชว์ศักยภาพนะครับ ในการ เล่นดนตรีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการป้องกันและรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดอีกด้วยนะครับ ทางผู้จัดนั้นก็มองเห็นถึงปัญหานะครับ แล้วก็ความสำคัญ ของ เด็กนะครับเยาวชนนะครับ แล้วก็คนทั่วไปนะครับ และยังมองถึงอนาคตนะครับของดนตรีในจังหวัดตรังอีกด้วยนะครับ สำหรับ ท่านคณะกรรมการนะครับที่ ให้เกียรติมาตัดสินในวันนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติจาก ทั้ง 5 ท่านนั่นเองนะครับ ท่านแรกนะครับ คุณนิติภาสโลสถาพรพิพิธนะครับ ท่านที่2นะครับ คุณภูริวิสิทธิ์นะครับ โลสถาพรพิพิธท่านที่3นะครับครูคิดนะครับ Music World ตรังรองชนะเลิศอันดับ 3 การแข่งขันกีตาร์ระดับประเทศไทย Overdrive Guitar Contest ครั้งที่ 5 นะครับท่านก็มีความสามารถนะครับในด้านนี้นะครับ ท่านที่ 4 นะครับ คุณตั้มมอร์แกนนะครับ TMG Record ครับท่านที่ 5 นะครับ อาจารย์ธนัญชัยไกรเทพนะครับ อาจารย์พิเศษสอนวิชาปฏิบัติกีตาร์นะครับ วิทยาลัยการดนตรี มหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยานั่นเองนะครับ อีกสักครู่นะครับ ผลคะแนนนะครับก็จะถูกส่งมาทางด้านหน้าเวทีนะครับ ผมก็จะประกาศนะครับ วงดนตรีที่ ผ่านการคัดเลือกนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาโชว์ตัวบนเวทีด้วยนะครับ และท่านคณะกรรมการก็จะให้คำชี้แนะนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมในส่วนต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ท่านคณะกรรมการแต่ละท่านนะครับ ได้ พูดชี้แนะนะครับ ว่าแนวทางอาจจะต้องเพิ่มเติมอย่างไรนะครับสำหรับวันที่จะชิงชนะเลิศนะครับ เอาละครับอย่างที่บอกนะครับ การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ มี เงินรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่เข้าร่วมแข่งขันนั่นเองนะครับ รางวัลการแข่งขันนะครับ เยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ เงินสด 20,000 บาทนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินสด 10,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะครับ เงินสด 5,000 บาทนะครับ และมีรางวัลให้แต่ละประเภทด้วยนะครับ รางวัลกลองยอดเยี่ยม กีตาร์ยอดเยี่ยม เบสยอดเยี่ยม คีย์บอร์ดยอดเยี่ยม ร้องนำยอดเยี่ยมนะครับ รางวัลละ 2,000 บาทนะครับ สำหรับรางวัลของประชาชนทั่วไปนะครับ รางวัลชนะเลิศเงินสด 25,000 บาทนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เงินสด 15,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เงินสด 10,000 บาทนะครับและรางวัลแต่ละประเภทเช่นเดียวกันนะครับรางวัลละ 3,000 บาทครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้จัดกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นะครับชินตา Walking Street นะครับณที่แห่งนี้นั่นเองนะครับก็ใครที่ ผ่านไปผ่านมานะฮะก็อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับยังมีการแข่งขันตรัง Music Award 2019 นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มารับชมรับฟังนะครับการแข่งขันดนตรีที่ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ใหญ่นะครับยิ่งใหญ่ ของเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับของจังหวัดตรังด้วยนะครับ อีกสักครู่นะครับ วงดนตรีนะครับแต่ละวงนะครับก็จะ ตั้งหน้าตั้งตาลุ้นกันแล้วนะครับว่า วงไหนนะฮะที่จะผ่านการคัดเลือกนะครับของคณะกรรมการทั้ง 5 ท่านนะครับและเข้าไปเข้ารอบชิงนะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับในส่วนของกิจกรรมนะฮะการ เล่นดนตรีนะครับการแข่งขันดนตรีแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ในจังหวัดตรังก็จัดบ่อยครั้งนะครับแล้วก็ เรียกว่าเป็นช่วงที่เราจะส่งเสริมนะฮะศักยภาพทางด้านดนตรีนะครับเพราะว่า เด็กและเยาวชนนะครับหรือว่าประชาชนคนทั่วไปนะครับมีความสามารถทางด้าน ดนตรีมากนะครับแต่ว่าไม่มีเวทีในการที่จะ ให้เขาได้แสดงออกหรือว่าได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่นะครับสำหรับ การแข่งขันในครั้งนี้ตรัง Music Award 2019 ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับที่เปิดพื้นที่นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับเยาวชนนะครับและประชาชนทั่วไปนะฮะได้ มาทำการแข่งขันกันณเวทีแห่งนี้นะครับ รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็มากันเยอะแยะเลยนะฮะ